เอ่อสวัสดีครับ สมาชิกช่อง เอส เค อี นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู กฎข้อระเบียบ กฎกันก่อนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อ เอ่อแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยว เราไปดูข้อมูลกันเลยนะครับ ข้อมูลแรกคือรันอัพนะครับ นี่ของแท้นะครับ รันอัพนะฮะงวดนี้สิบหกเดือนสิบสองหกหกนะครับ รันอัพนะครับแคปเอานะครับรันอัพนะฮะ เอสทำคลิปง่ายๆนะครับ ขาจับกล้องเอสก็ไม่มีนะครับ วันนี้ก็เอาง่ายๆก่อนนะครับ อาจจะสั่นเลยนะครับ ขอโทษดีนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงเอามือจับเอานะครับ เอ่ออันนี้โกรันนะครับแอดลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ลง ลงไปเมื่อวานนี้ก็จำไม่ได้นะครับ อันนี้ของแท้นะครับสามหนึ่งนะครับ ขอร้องนะครับ พวกทำทำซ้ำทำปลอมนะครับ เอออย่า อย่าไปปลอมเลยนะครับ ไม่ดีนะครับ สงสารสมาชิกครับผม ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเอสก็วางตามสูตรนะครับ สูตร สูตรสองสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับ สองสูตร ที่ยังไม่หลุดนะครับงวดที่แล้ว เอ่อตัวรันสีม่วง ได้เลข หนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด โกรันนี่งวดที่แล้วได้หนึ่งกับเก้านะครับ สองสูตรนี้เอ่อตัวชนก็ชนที่หนึ่งครับแต่ไม่มาครับหนึ่งไม่มา มาเจ็ดเก้านะครับคู่ท้ายเลยนะครับอันนี้เป็นสิบหน่วยนะครับส่วนมากเอสจะเป็นทำเป็นสิบหน่วย วิ่งวิ่งรันนะครับส่วนมากจะเป็นสิบหน่วยไม่ค่อยมาร้อยครับน้อยครั้งนะครับ เอ่อจะเป็นสูตรสิบหน่วยทั้งหมดนะครับสองสูตรนี้นะครับ อันนี้สองสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับเอสก็เลยเอามาเสียบแทนนะครับ เอ่อ สีม่วงนี่นะครับสีม่วงรู้สึกว่าจะได้งวดงวดนี้งวดหน้านะครับจะได้เก้ากับแปดนะครับ เอ่อ สูตรเก่านะครับที่แอดเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้อันเก่าได้เอ่อของเก่าได้ เอ่อได้สี่กับหนึ่งนะครับ แต่แอดเปลี่ยนสูตรปรับสูตรมาเป็นสูตรนี้นะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะฮะ ต่อไปเป็นสามตัวบนนะครับ แคปเอานะครับมือสั่นหน่อยนะครับ เอ่อสามตัวก็เก้าสามเจ็ดเก้าสามแปดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามหกเก้าสามเก้านะครับ แอดชอบที่เก้าสามเจ็ดกับเก้าสามแปดนะครับ เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามหกนะครับ ที่หัวที่ขีดนะครับ เออแคปเอานะครับ ต่อไป เอ่อสองตัวบนแล้วครับ สามเจ็ดสามแปดเจ็ดหนึ่งสามหกสามเก้า แอดชอบสามเจ็ดกับสามแปดมากนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัว เจ็ดหนึ่งก็ตัวกันนะครับ เจ็ดหนึ่งมาจากไหนรู้ไหมฮะ เจ็ดหนึ่งมาจาก ตัวนี้ฮะเจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามกับสามหนึ่งนะครับมันชนกันที่สามนะครับถ้าสามไม่มา เจ็ดหนึ่งมานะครับตามสูตรนะครับงวดที่แล้วชนกันที่หนึ่ง หนึ่งไม่มานะฮะสองสูตรนี้นะครับหนึ่งไม่มามันมาเจ็ดเก้านะฮะ มันได้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้านะครับตัวชนไม่มามามาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลยนะครับ เข้าใจนะครับเข้าใจที่อาจารย์อธิบายนะครับ ว่าเจ็ดหนึ่งมายังไง อ่าต่อไป ต่อไปวิ่งล่างนะครับสองกับแปดนะครับลันล่างนะครับ อันนี้ของแท้ลงไปแล้วนะฮะหลายวันเลยนะครับ คงจะคงจะไปเลยนะฮะตามห้องหวยต่างๆนะครับ ขอร้องพวกที่ปลอมนะฮะอย่าไปปลอมเลยสงสารเขาครับ แอดก็ไม่ได้เก็บตังค์หรอกนะครับ แอดก็ช่วยสมาชิกครับ เราอยากให้ถูกหวยกันนะครับเพราะว่าหวยถูกยากมากนะครับ อาศัยดวงจริงๆนะครับ อ่าต่อไปสองตัวล่างนะครับดูนะฮะสองตัวล่าง สองสี่สองเจ็ดสองหกนะครับแอดชอบสองสี่กับสองเจ็ดนะครับตัวรองคือสองหกนะครับ โอเคนะครับ แคปเอานะครับ ก็ฝากติดตาม ช่องแอดด้วยนะครับเพราะว่าแอดก็ไม่ได้ทำ YouTube เป็นหลักแล้วครับแอดป่วยนะครับเนี่ยที่พูดนี่ก็เสียงเสียงอู้อี้อู้อี้เดี๋ยวเดือนหน้าจะผ่าจมูกนะครับตอนนี้รักษาหูอยู่ ก็ ต้องรักษาตัวจะได้อยู่กับสมาชิกนานๆนะครับ หลายโรคเสียเหลือเกินแล้วครับ โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันงวดหน้านะครับขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ